อุปกรณ์ที่มีเกียมกะนี่เนาะพี่น้อง ไปกวาดเอา <laughs> พาต่ายมาออกกำลังกายเที่ยงเพล เป็นไง <laughs> บ่ทอมือ
เอาอันนี้ใบตอง
<laughs> ขี้งัวเขาเล็บ ใส่ใบตองสามเนาะพี่น้อง แต่ว่าขี้งัวแห้งก็คือมื้อนะ เฮาก็เอาไปนำลายตึกแล้ว <laughs> ชื่นชมผลงานตัวเองเนาะพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชม กลับมาพบกับช่อง thip channel เนาะ อยู่กับแม่น้องนิว น้องสาวเอื้อยทิพย์เนาะ มื้อนี้ก็คือเอื้อยทิพย์เพิ่นติดภารกิจอยู่นอกบ้านนี่แหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นได้ส่งตัวแทนไว้เนาะ นี่นะพี่น้อง ส่งต่ายมาไว้กับแม่น้องนิวเนาะ มื้อนี้ต่ายกับแม่น้องนิวกะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะพี่น้อง ไว้ใส่ผักใส่อันนะเฮาเนาะ แต่ว่าสูตรนี้กะ <laughs> ต่ายเป็นผู้เบิ่งแล้วกะเป็นผู้มาชวนแม่น้องนิวเฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใด ก็คือทดลองเฮ็ดก่อนเนาะพี่น้อง เข่งหนึ่งลองเบิ่งเนาะว่าสิได้ผลบ่เนาะ อุปกรณ์ที่มีเกียมกะนี่เนาะพี่น้อง ไปกวาดเอาฝุ่นอยู่คอกเลยเนาะ <laughs> ฝุ่นคอกเนาะ ต้องได้ใส่แน่นอนเนาะ แล้วก็มีเข่งเนาะพี่น้อง แล้วก็นี่ใบไม้กะเก็บหมากสวนเนาะ แล้วก็นี่ <laughs> เกียมขาดเลยเนาะ มาเบิ่งปุ๋ยหมักสูตรต่ายลองเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด
เป็นที่เขาอยู่บ่นี่
ไปลุยเลย ขั้นตอนทำอิดก็คือต้องกวาดใบตองก่อนเลยเนาะพี่น้อง อู้ ใบตองแห้งเฮาทั้งนั้นหลายเนาะ สูตรนี้กะเพิ่นกะเบิ่งในยูทูบเนาะ แล้วกะมีอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็คืออีพ่อทางฝั่งไทยเพิ่นก็เคยแนะนำแม่น้องนิวเข้ามาเนาะ ว่าใบไม้ที่ว่าแห้ง ใบไม้ที่ว่าหล่นแบบนี้เฮากะบ่ควรที่ไปเผาไปจูดถิ่มเนาะ เพราะว่าเพิ่นเห็นในคลิปก็คือเอื้อยทิพย์กวาดแล้วก็จูดเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้จูดถิ่มเนาะ มื้อนะ เอ้ย พอบ่ก็หลาย ผู้ที่บ่ก็มีเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ใบไม้เฮามันก็เปื่อยไปนำแหน่แล้วเนาะ แล้วก็เพิ่นก็จูดไปนำแหน่ แล้วก็เลยว่าเหลืออยู่เท่านี้เนาะ ก็ยังหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่ามีแต่ต้นไม้เนาะ <laughs> อยู่อ้อมฮอบนี้เนาะ ต้นไม้หมดเลยเนาะพี่น้อง ใบไม้ก็สิหลายแหน่เนาะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดลองเบิ่งเข่งหนึ่งก่อนเนาะ ต้องลองเบิ่งก่อนว่าสิเป็นบ่เนาะ เพราะว่าต่ายว่าสูตรนี้น่าจะดี ซั่นก็เลยลองเบิ่งเนาะพี่น้อง พาต่ายมาออกกำลังกายเที่ยงเพลเนาะพี่น้อง ตอนนี้ 12 โมง <laughs> ดีแต่ว่าเฮ็ดในฮ่มเนาะ <laughs> แดดแท้แดดว่า ตื่มก็ได้ เอาไปส่ำใดส่ำหนึ่งพอดีนะ ต่ายก็กวาดแล้วก็ฮุบใส่เข่งเนาะพี่น้อง สิเอาไปเฮ็ดอยู่พู้นเนาะ อยู่ฮ่มพู้นเนาะ อยู่ต้นกระโดนเฮา ตามที่ต่ายเอาคลิปให้แม่น้องนิวเบิ่งเนาะพี่น้อง ในคลิปเพิ่นจะใส่ผักตบชวาเนาะ มาซอยแล้วก็ตากแห้ง แล้วก็จะซอยตากแห้งมื้อหนึ่งก่อนเนาะ แล้วจั่งค่อยมาเฮ็ด แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าว่าบ่มีผักตบชวา เฮาใส่ใบไม้อย่างอื่นแทนก็ได้เนาะ คืออยู่นี่เฮามีใบสาดเนาะ แล้วก็ใบอื่นๆหล่นอยู่นี่เนาะพี่น้อง ก็เลยใส่ตัวที่มันแห้งแล้วเนาะ เฮาจั่งบ่เสียเวลาไปตากอีกเนาะ ก็คือใส่ใบไม้แห้งเลย เอาไปซอยเนาะ ไปซอย แล้วก็เฮ็ดตามขั้นตอนที่เพิ่นบอกกันเนาะ ก็มาลุ้นกันเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้
พอแล้วเนาะ
นี่เนาะพี่น้อง ได้มาแล้วเข่งหนึ่งเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ จะถ้าว่ามันบ่พอเฮาก็จะมาเอาใหม่ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันไกลๆเนาะ ในเคียงนี่ นี่เคียงก็อยู่นี่เนาะพี่น้อง กิ่งเอาก็ได้ คันมันหนักก็ได้ <laughs> ไปเอาผ้ามา <laughs> เป็นตากล้องแล้วก็ต้องมาเป็นอันหยัง นักเกษตรวะ <laughs> เป็นคนเฮ็ดสวนอีกเนาะ มีหลายหน้าที่แล้วพี่น้อง ตายก็ได้
ก็สิหมดเลย
เอาก็ให้ใส่หลายๆใบเอา พันมือนี่บ่เอา มือนี่บ่เอา ปล่อย ได้ บ่ทอมือ สิยุ่มเอาสิ
เอ๊ะ มันกะบุญไว้เนาะมือนะ
บ่ เอาเฮ็ด เฮ็ดได้ก็เฮ็ด คันแนมว่าให้มัน <laughs> สูตรเพิ่นเนาะ แต่มันบ่ทอมือ มันสิเปื่อยบ่ซั่นนั่น มันถืกสูตรอยู่บ่
<laughs> เอาอะไรด้วย เอามือเฮ็ด
เอา คะแนนมันหมุนเนาะ เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง มือคงกว่าผ้าอีกเนาะ มือทนกว่าผ้า แต่ว่า ตาย
มันบ่ถืกสูตรแล้ว
ถืกสูตร
เอาใบไม้เป็นมาตากแห้ง แต่ว่าเอาใบไม้ตาย
เออ ได้ ใบไม้ตายเฮากะมาหดน้ำเอาตัว เนาะพี่น้อง ปกติต้องซอย แต่ต่ายว่าซอยบ่ไหวเนาะ เอาแบบนี้เลยเนาะ เพิ่นเอามือขยำขยำเอาเลยเนาะพี่น้อง กะใบไม้ก็สิค่อยเป็นตอนน้อยๆ เป็นตอนน้อยๆ พี่น้อง ก็ได้คือกันเนาะ
ไวกว่าอีก
ไวกว่าบ่ เฮ็ดแนวนี้
อ้าว เบิ่งดู
<laughs> นี่เนาะ เวลาเท่ากันกับเอามือแบบว่าจีกเอาเนาะ กับเอาผ้าพัน
ไวกว่าตัวนี้
นี่ไวกว่าอีก อ่ะ เฮ็ด <laughs> ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ถ้าว่าได้ผลกะเฮากะสิ ใบไม้เฮาหลายเนาะ เฮากะสิเฮ็ดหลายๆ ไว้โลดเนาะ ไว้ใส่พืชผักเนาะ ตอนนี้หมากถั่วแม่น้องนิวกะใกล้สิได้ใส่ค้างแล้วเนาะพี่น้อง เขียวอุ่มทุ่มแล้วเนาะ มื้อหน้าแม่น้องนิวสิถ่ายให้เบิ่ง เอ้า มันก็สิถืกน้ำอยู่แล้วแม่นบ่ <laughs> ปรึกษากันเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้เนาะ เบิ่งตามสูตรเพิ่นกะบ่แน่ใจปานใดนะ บ่จื่อคักปานใด เอา เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป เอามาไว้พี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้น้ำเนาะ นี่น้ำไดเฮา แล้วกะอันใกล้ฮ่มเนาะ เพราะว่าต้องได้ปะไว้ฮ่มเนาะ จนกว่าสิเป็นปุ๋ยพุ้นแหล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าต้องใช้เวลาจักมื้อเนาะ ในคลิปเพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะว่าจักมื้อ เอาบล็อกฮองแล้วก็สิเอาตั้งไว้หั่นเนาะพี่น้อง เอา ก็อันอย่าให้มันเงี่ยงข้างนึงล่ะบ่ เออ มันบ่เที่ยง
โอ้ย เกือบตาย เอาให้เลยมาวันนี้ เขาเอาใส่
เอายังใส่สามส่วน
เอาอันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่สามส่วนอะไรก็
เอาเล็บ
<laughs> ขี้งัวเขาเล็บ ใส่ใบตองสามส่วนแล้วก็ใส่ขี้งัวบ่
ยี่หว่าสิพออีกว่าเนี่ย
บ่พอกะเฮาก็ไปเอามาอีกใส่ซีหลายๆก็ได้มันจังแล้วก็จังได้ต่อบัดนี้
ใส่ขี้งัวให้มัน อันนี้แล้วก็เอาน้ำมาโฮด
น้ำโพดได้น้ำทางล่าง เนาะพี่น้องมาไก่น้ำไข่แน่เนาะเดี๋ยวท่านจามมันตักหรอเอาจามมันตัก นี่เนาะ มื้อนี้ลองสูตรนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องมื้อหน้าแม่น้องนิวกะให้ใบใหม่อ่ะให้มันแห้งๆก่อนนี้ก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแม่น้องนิวสิพาเฮ็ดสูตรหนึ่งอีก
โฮดให้มันพอสุ่มๆ
โหให้มันพอซุ่มๆ
<laughs> อันสิเป็นคือเขาอยู่วันนี้
จ้ะ ลองแล้วเนาะ นี่เนาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่
<laughs> แล้วก็เอาไปต้องลง
<laughs> เอาไปต้องลงอีก สามส่วน
ซ้ำส่วนคือเก่า
ส่วนคือเก่าเอาขี้งัวต่อไป
แล้วก็ขี้งัว
<laughs> อู้ ปุ๋ยมักตัวนี้เนาะพี่น้องไปโฮดอีหยังก็คือสิงามเล็บเพิ่น ปุ๋ยมักสูตรตายเนาะ <laughs> ไปปลูกอีหยังก็คือสิขึ้นได้นี่เบิ่งส่งนี่นะผู้สาวงามเนาะพี่น้องผู้สาวงามเห็ดปุ๋ยมัก <laughs> ต้นไม้คือสิมักอยู่ บ่
โคตร
ป้าอองในปองค่ะก็พอแล้วเลยขี้งัวหั่น
มันจะมีหูระบาย
<laughs> แม่มิวคิดว่าสิเอาใส่ทางเนาะบ่แม่นเนาะพี่น้องเพิ่นว่าใส่เข่งเนาะมีหูระบาย ใส่น้อยสำนีบ่น้ำหรือว่าใส่
ใส่เพราะมันเปียก
เอาใส่
แล้วก็ใส่อันนี้อีก
ใส่อีกใบตองอีก3ส่วน ดับหน้าบ่
<laughs> ใส่ขี้งัวตามลงไปอีก
ถึงมาตาม
ใส่ให้มันขัวพอปกอันนี้
อย่างเฮาพี่น้อง
เริ่มแล้ว
ขี้งัวเนาะ
เริ่มขี้งัวสิหมดแล้ว
เดี๋ยวมี <laughs> เริ่มขี้งัวสิหมดแล้วก็เริ่มสิได้ไปเอาใหม่ <laughs> ไข่ดอกมันไก่เนาะแล้วก็ขี้งัวแล้วก็น้ำเนาะบัดนี้ เอากามาจะใส่มาดำ
หมดลงไปต่อ ใส่ใหม่ต่อ
เฮ็ดนี่ก่อยเอามาอยู่เนาะน้องแม่เนาะพี่น้องเพิ่น มา ออกมาของได้นี่ แล้วว่าเนาะ
เมื่อไรเด้
เมื่อแล้ว นี่ขี้งัวเนาะ ขี้งัวสิบ่พอเนาะพี่น้องเพิ่นสิได้ไปเอาใหม่เนาะ
ขี้งัวอยู่เกาะไก่เลยนะ
ใครอยู่นี่เนาะของงัวเฮากะ
ไก่ชิมืดบ่แม่นมันไก่
<laughs> ยัง
ไก่ชิมืด
แม่น้องนิวคิดว่าแบบว่ามันไก่เนาะของงัวหันไก่เพิ่นว่าไก่หลายๆเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าไก่สิเมิดเนาะพี่น้องขี้งัวหันไก่สิเมิด เพราะว่ามื้อก่อนนี่เฮากะเอาไปใส่นั่นแหละเนาะ เอาไปใส่ปุ๋ยอันต้นกล้วยนี่ ตักน้ำนี่เนาะ
ใส่อยู่
ก็ได้เครื่องเคง
ได้ฉันไม่ก็เอาสำนันเนาะ
เอาลองเนาะ เอาน้ำตักมากอะให้มันเหี่ยหมดเลย ตักน้ำมาแล้วก็เห็ดเหี่ยเนาะพี่น้อง
เจ้าซ้ำคือเก่า
สามส่วนเอาขี้งัว แล้วก็ต้องอิหยังบัดนี้ต้องโฮดบ่
ต้องโฮดอีกใส่ขี้งัวแล้วก็ต้องโฮด
โฮดบ่
เห็ดไปเรื่อยๆจนขี้งัวทั้งหมดพู้นแหละแต่เขาเห็ดนะเห็ดไปเรื่อยๆจนมันเต็มเก่ง
เห็ดจน เฮาเห็ดไปเรื่อยๆจนขี้งัวหมด อยู่บ้านว่างๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ ตายว่างแต่ว่าเออทิพย์บ่ว่าง เออทิพย์ยังต้องไปเนาะ หาแนวเห็ดเนาะ เอาขี้งัวเฮาก็หมดสิได้ไปเอาใหม่อีกไหม
ขี้งัวเขาเลย
ขี้งัวเขาเล็บพอดีแหละพุ้ยไปใส่
ใหญ่เนาะ
ใส่ให้เล็บใหญ่ <laughs> ขี้งัวเขาเล็บเล็บก็ได้พุน ต้องเอาสำนีบ่เปียกหลายกว่านี้บ่ได้บ่บ้าไปเอาขี้งัวต่อไปเอาคันจองก่อนตะบิด
เพราะว่าให้ยังสิฮดอยู่
ยังสิฮดอยู่บ่ เออแล้วแล้วจังฮดอีกไปเอาขี้งัวซะนะเบื้องหลังการถ่ายคลิปเนาะพี่น้องกะ <laughs> มื้อนี้บ่มีคนเอาน้องนิวให้เนาะเพราะว่าพอกันอยากเวียกเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องอุ้มไปนำถ่ายไปนำเนาะ เออเพิ่นหูเนาะเพิ่นก็คำหูเนาะพี่น้องถ้าว่าออกได้ออกมาหลอบแบบนี้ก็สิบ่หายบ่แอวเนาะ มักไปเบิ่งหันเบิ่งนี้เนาะก็สิสบายนี่ ขี้งัวเพิ่นก็ว่าเอาขี้งัวแห้งเนาะพี่น้องแต่ว่าขี้งัวแห้งก็คือมื้อนะเฮาก็เอาไปน้ำลายเติมแล้วเนาะก็ เริ่มมีอยู่เนาะเพราะว่า งัวเฮาแต่ก่อนเฮาบ่ได้เอาเข้าของเนาะเฮาปล่อย ไว้ ก็เลยว่าเรือถึงนี่ก็มีอยู่นี่ก็ได้ จะเอาไปใส่หมักถั่วก่อนจังมื้อนี่ หากหมักถั่วเอาไปใส่น้ำแน่แล้วเนาะขี้งัวเปียกไปใส่ เนาะพี่น้องที่จริงหันแต่ละปีหาก็คือแบบ พอถ้าพอเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็สิไปเอาขี้แกบเนาะพี่น้องขี้แกบมาใส่ให้ไก่เขี่ยเนาะ ให้ไก่อันเขี่ยขี้งัวเฮานี่เนาะมันก็สิแห้งงามเนาะนี่เดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวนี้
กวนอันนี้
กวนเอาโลด ผสมดินน้ำก็ได้มันนั่นแนวมันเป็นผุดมันหนามันลง มันก็งามเนาะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันขี้แกบกะค่อนข้างเป็นราคาเนาะแล้วก็ผู้สิไปเอากับบ่มีเวลา แห้งเลี้ยงหลายอย่างก็คือเวลาว่างก็แห้งน้อยลงเนาะเกือบสิบ่มีเลยเนาะพี่น้อง อีหยังก็อยากได้เนาะ ดาเป็นแมงบ่เพิ่นดาฮะ อ้าวเขาบ่เอาเพิ่นไปนำไว้หรือว่าแลนบ่ทันเขาบ่จักนี่นะ สงสัยแล้วนี่
เขาบอกเอาไปนะ
เขาบ่เอาเพิ่นไปนำไว้เฒ่าเพิ่นด่าไว้
เขาลืมเลยเลย
มาหัวหนาวไว้ วายวายวายเพิ่นด่า <laughs> ด่าเนาะสงสัยลืมได้นี่
เหลือลีลาแล้วเขาบอกไปนั่ง เมื่อบัดนี้
ก็ได้ปะเมื่อโอ้ยจังไหนก็หดน้ำคือเก่าฮะ
โอ้ยคันเด้
ได้เต็มขูแล้วจ้ะ เป็ดพุยมาเข้าต่อเนาะพี่น้อง ไก่ง่วงพอน้องนิวเนาะ มาหากินขี้งัว ต่อเนาะบัดนี้ เอาใส่ลงไปใบตอง เดี๋ยวลูกได้กลับกราบเนาะ กันเห็นเป็ดเนาะพี่น้อง เด้อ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  ขี้งัว ทางเทิงนี่สีงัวลายในเบิ่งส่งนี่
ฮะ
เมื่อกี้นี่ประหยัดอย่ามันมืดสุดท้ายมันก็บ่พอสิทั้งเทิงมาบัดนี้ <laughs> ลายทั้งเทิงได้ขี้งัวลาย บ่มีแนวปกบ่หรือว่าต้องปก
เฮ็ดเอาขี้งอดพวกหนาอีก
บ่แบบบัดนั้นแล้วต้องหาแนวปกติเอาไปหมายปกก็ได้ติ
เขาบอกว่าเอาไว้ที่โล่ง
หรือว่า เอาสมมุติว่าฝนตกได้ซะ
<laughs> ตอนนั้นแรกก็ยังเช้าอยู่ฝนตกเลยจ้ะ
<laughs> ฝนตกผัดสิบ่หลายโพดบ่สมมุติว่าน้ำนะ ก็สิหาแนวปกอีกเนาะพี่น้อง โอ้เด้อ บ่หยาดบ่
เขาบ่ให้ยัด
เป็นหยัง
เขาว่าบ่ให้ยัดลงเพราะมันสิบ่มีผู้ระบายออก
คันเฮาใส่แหนนลายแล้วมันสิบ่มีหูระบายคันเฮาใส่แหนนลายแล้วมันสิบ่มีหูระบายคันเฮาใส่แหนนลายแล้วมันสิบ่มีหูระบาย <laughs> ขี้งัวเหี้ย งัวดีดเนาะ งัวดีด พอดีมืดเนาะ
ใส่หมดเลยเนาะ
ใบใหม่ก็มืดขี้งัวก็พอดีสำถ่ายเลยใส่ ขี้งัวทั้งเทิงบ่
เหียสับ
ขี้งัวใส่ทั้งเทิงบ่
หัวเจ๊ไปยังตึงเหีย
เอาฮุบ
เหีย
เมื่อกี้งัวดีดโอ้ยนี่เนาะหล่มเลย <laughs> ฮุบเอาเนาะพี่น้อง มาถาเบิงเนาะ
ใครอยู่คิดว่ายังลายอยู่
อีกประมาณ 4-5 มื้อมาจอเบิง ว่ามันสิแบบได้ผลบ่เนาะ
มันสิเป็นอะไร
อันนี้สูตรตายเนาะพี่น้องเพิ่นไปหามาจาก YouTube เนาะ ก็ลองเบิ่ง
เอาใส่มันหมดแล้วเนาะเสียดายเนาะ
ใส่หมดเลยนะ ลองเบิ่งเนาะว่าสิได้ผลบ่เนาะพี่น้อง เอา
หนาว
ตามด้วยน้ำบัดนี้
แล้ววันนี้
แล้วเรียบร้อยบ่
เรียบร้อยหดน้ำหมด แล้วก็ บ่ให้มันอันนั้นหดให้มันชุ่มอยู่ตลอด
ให้มันชุ่มตลอดต้องฮดดุๆแม่นบ่ ฮดเสาแรงบ่หรือว่าฮดแต่
มาเบิ่งมันแห้งแล้วก็หดให้มันชุ่ม เข้าอ่ะ
คันมันสิแห้งๆเราต้องฮด
ก็บ่หัวเขาหดจักมื้อ
<laughs> ฮดบ่หัวฮดมื้อนึงจักเทื่อ สูตรเพิ่นเนาะ
แล้ว
เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องปุ๋ยหมักสูตรตายเนาะ
แต่ว่าฝนตกมันสิเห็นอะไรจ้ะ
กะ ฝนตกกะหาแนวได้เอาอันนี้หดนี่บ่ปกไว้บ่ อย่ามาโผหรือว่าหาแนวมามุ่งไว้ก็ได้บ่เลยจะหาทุกอย่างแล้วสื่นส้มผลงานตัวเองเนาะพี่น้อง เพิ่นถามแม่น้องนิวว่ามันก็สิเป็นอยู่บ่ก็บ่ฮู้เลยเนาะสูตรเอามาเนาะตัวเองเอามาเอง ก็มีแต่ทาพุ่นเนาะเฮาก็ยังให้คำตอบบ่ได้เนาะพี่น้องแม่น้องนิวก็บ่ฮู้กันว่ามันสิเป็นบ่เพราะว่าแม่น้องนิวก็บ่เคยเห็นสูตรนี้จักเทื่อเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะเบิ่งอีกประมาณ5มื้อเฮาจังมาจอบเบิ่งอีกน่าจะได้ผลอยู่ที่บ่เนาะ ไปเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกะจบไปแล้วเนาะสำหรับการเฮ็ดปุ๋ยหมักสูตรตายเนาะกะมีแต่ทามารอลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องครบกำหนดประมาณ 4-5 มื้อเฮาจังสิมาจอบเบิ่งเนาะเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดสูตรนี้บ่เคยลองจักเทื่อเนาะมาฮอดนี้แม่น้องนิวก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเฮ็ดปุ๋ยหมักแล้วแล้วก็ไปเป็นพี่เลี้ยงต่อเนาะ <laughs> แม่น้องนิวก็สิเกียมตัวออกไปตลาดเนาะพี่น้องจักหน่อย
เอา